อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดียาม ตอนเย็นๆพี่น้องนะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสเราทำภารกิจแล้วมากินข้าวพี่น้อง มากินข้าวด้วยแล้วก็ มารีวิวขอบคุณ FC ของพี่วันพี่หญิงเดี๋ยวนะครับ ก็ขอบคุณ FC พี่วันมากๆนะครับ ที่ ส่งกาแฟมาให้ นะครับ ก็ได้รับแล้วนะครับพี่วันเอามาให้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ผม นะ FC ของพี่วัน แนวหลังนะครับส่วนแนวหน้านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับผม แล้วก็ มีขนมนะครับ ขนมนี่ อันนี้อาจารย์เพชรเอาไว้ให้ลูกสาวนะครับ ผมเป็นเจเล่นะครับ แล้วก็พี่วัน เอามาให้อันนี้คือเครื่องโอ้ โอ้ <coughs> นะ หนักเลยพี่น้องเออ หนักเลย อันนี้เป็นเครื่องตัด ผลไม้ต่างๆนะพี่น้องผักหรือผลไม้ต่างๆนะ พวกมะเขือเทศพวกแตงกวานะครับ นี่พี่วันเอามานะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ผมที่ฝากของมาให้ก็ นี่ก็ขอบคุณ นะครับ สบู่ก็ขอขอบคุณมากนะครับ FC พี่จ๋านะครับลงแต่พี่โก้ขอบคุณ FC พี่สิงห์ด้วยนะครับหน้าก็ขอขอบคุณ ทุกๆคนนะครับ ที่ ส่งของมาให้กินก็ สามคนนี้นะครับที่ได้กินแต่ คนอื่นอาจารย์เพชรไม่ทราบนะครับ แต่ว่า นี้ได้กินตลอดนะครับผม นะ ก็ อยู่ในแต่ว่าของพี่วันพี่สิงห์นี่ เมื่อกี้ที่ว่าไม่ได้กินได้กินตลอด นะครับส่งอะไรมาก็ได้กินตลอดพี่วันพี่สิงห์นี่ได้กินตลอดนะครับ นะ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ มากินข้าว เลยครับ นี่ก็ นี่ของอาบน้ำให้เจ้าหลังนะครับ ก็มันรีวิวให้ก็ขอบคุณมากนะครับ นี่ของ พี่วันนะครับ ส่งนี่ให้หลังก็ยังไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ ถ่ายคลิปให้พี่น้อง FC ได้ชมนะครับ เพราะว่า นี่ก็อาจารย์เพชรยังเจ็บมืออยู่ก็ นี่ก็ไม่ได้นะครับ นี่ก็ ไม่ได้รีวิวให้ ดูเลยนะครับ ยาของไอ้หลังนี่ก็ทาให้ตลอดเลยนะครับ ก็รอให้แผลหายก่อนนี่ นี่ก็ขอบคุณน้องบิวมากๆครับนี่ยา ไอ้ครีมสมุนไพรนะครับ ตาพวก ขี้เรือนพวกอะไรหายนะครับก็ขอบคุณน้องบิวมากๆนะครับ ผมที่ส่ง อันนี้มาให้นะครับ ผม นี่ก็ขนมมากมาย รวมกาแฟ นี่ก็ ขอบคุณ FC พี่จ๋าด้วยนะครับลมแต่ปีที่ส่งสบู่มาให้นี่พี่จ๋าก็เอามาให้เลยนะครับผม นี่ นะครับก็ขอบคุณมากๆครับ ก็มากินข้าวกับอาจารย์เพชรครับนี่พี่จ๋าก็มาด้วยครับผม ขอบคุณมากๆครับผม พี่จ๋ามาด้วยครับผม มากินข้าวด้วยกันครับผม มี ต้มซุปไก่ครับพี่น้องแล้วก็ผักอาจารย์เพชรนี่ มีอยู่กล้วยด้วยนะครับกล้วยแล้วก็มี มะตูมอินเดียนะครับผมนะ นี่เละปลาร้านะครับ
ปลาร้านี่ที่แนวหลังส่งมาให้ใช่ไหม
ครับ นี่ครับ
ผักอะไรนะนี่
มะตูมอินเดีย
มะตูมอินเดีย กล้วยนี่ก็กินได้นะ
ครับ
อุ้ย <laughs> โอ้อร่อยวันนี้ฝนตกด้วย ฝนตกตอนเย็นก็หิวเลย ก็ <coughs> น้ำพริกนะครับน้ำพริกที่ว่า แนวหลังส่งมาให้นะครับ ไอปลาร้าสับนะครับปลาร้าสับก็ผมก็เอามาแบ่งกันนะครับก็ เพิ่งจะได้แกะไป2-3 วันนี้เองนะครับก็ แกะถึงก็แบ่งแจกจ่ายกันไป ให้ได้กินกันทั่วถึงกันทุกคนนะครับก็ให้กันไปหมดเลยนะครับผมคนละกระปุก2กระปุกนะครับก็ มีคำตอบรับมาบอกว่าอร่อยมากเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆพี่น้องดูอร่อยไม่อร่อยนะครับกระปุกนึงนี่ ผมเพิ่งให้อาจารย์เพชรมาเมื่อตอนเที่ยงนะ <laughs> เหลือครึ่งนึงแล้วนะครับที่ห้องผมก็เหลืออีกสอง กระปุกนะครับที่เหลือน้องๆก็เอาไปแจกจ่ายเอาไปกินกันนะครับก็ให้เจียวหวานเจี๊ยบไปด้วยแล้วก็ทีมใต้โบสถ์ใต้อะไรนะครับก็หลายคนอยู่นะครับผม ก็มากินข้าวด้วยกันนะครับวันนี้ก็ มาแจมอาจารย์เพชรมาหาผักนะครับมาหาผักผมนี่อยู่กับอาจารย์เพชรนี่ติดผักแล้วนะครับ ติดผัก ก็เลยขาดผักไม่ได้ ก็เลยเดินมาดูว่าอาจารย์เพชรมีผักไหม เห็นถ่ายคลิปอยู่พอดีเลยนะครับก็มาแจมกินข้าวด้วยคนหนึ่ง นะครับ อร่อยนะอาจารย์
ครับ เดี๋ยว
ไหนลองดูดิ ลูกกล้วย ลูกกล้วยแก่นะครับพี่น้องกล้วยแก่ก็กินได้นะครับผม แต่ต้องปอกเปลือกก่อนนะครับต้องปอกเปลือกไอ้เปลือกนอกมันออกนะครับเหลือเขียวๆนิดๆไม่เป็นไร
แต่ปี หัวปีกล้วยเถื่อนกินได้นะ
กินได้
ลูกอ่อนๆก็กินได้
ปีกล้วยเถื่อนลูกกล้วยเถื่อนอ่อนๆปีกล้วยของร้อยเลย ยิ่งลวกน้ำพริกนี่ยิ่งกินอร่อย หยวกกล้วยนี่ก็เอามาแกงกินอร่อย แกงเป็ดแกงไก่อะไรในทำนองนี้นี่คือถ้าได้ปีกล้วยนี่คือสุดยอดแล้ว ปีกล้วยไอหยวกกล้วย หยวกกล้วยป่า อร่อยมาก
แกงกะทิไก่บ้าน ของอีสานก็สายบัว บ้านผมไม่มีนะครับกล้วยเถื่อนนี่ต้องติดชายแดนเขมรถึงจะได้กินนะ
อ๋อไม่มีเหรอที่บ้าน
ไม่มี
กล้วยป่านะ
ครับ
อ๋อ ที่บ้านจ๋าเยอะเลย บนสวนที่สวนนี่เยอะเลย
โคราชเยอะ บ้านอาจารย์เพชรโน่นต้องติดชายแดนเขมรนะครับถึงจะได้กิน
ไปเก็บมาจากตรงไหนอันนี้
ที่วัด
ฮะ
ที่ รบพิเศษอยู่ดีก่อน
อ๋อ เออสงสัยว่าทำไมก็เรียกมะตูมอินเดีย
อันนี้ก็
ฮะเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
หาเหตุผลเห็นเขาเรียกก็เรียกตามนะ
หรือว่าคนอินเดียก็เอามากิน มะตูมอินเดียเอออร่อยดีนะ
หอม แถวบ้าน อาจารย์สามารถปลูกเยอะ
แถวบ้านใครนะ
แถวบ้านสามารถปลูกเยอะ แล้วก็ ไอ้สละอินโดนะพี่น้อง ไม่ใช่ปลูกเฉพาะ 3 จังหวัดเฉพาะภาคใต้นะครับ แถวสกลนครปลูกแล้วครับพี่น้องแล้วลูกใหญ่ด้วย ลูกใหญ่กว่าที่นี่เลยนะครับ
กินอร่อยผล เดี๋ยวต้องไปเบิ้ล ต้องไปตัดก้าวหน่อยแล้ว
<laughs> นะ มียอด <coughs> กฐินด้วย ลูกน้องก็รอข้างหน้าแล้วครับพี่น้อง ลูกชาย ก็ไอ้หลังไม่รู้นะพี่น้อง อาจารย์เพชรก็หมดปัญญาแล้วครับผม นะครับ วันนี้เสียดายเลขมากเลยอาจารย์เพชรไม่ได้ซื้อพี่น้องนะ ออก หมายเลขรถอาจารย์เพชรเลย หมายเลขรถอาจารย์เพชร4590ครับพี่น้อง แต่ไม่ได้ซื้อสักบาท แล้วก็พศพ่อ91ก็ไม่ได้ซื้อเสียดายครับ เสียดายมาก แต่ไม่ค่อยมีดวงครับเลย ไม่ได้ซื้อพี่น้อง นะ ก็มันไม่มีลม มันเจ็บมือเจ็บอะไรด้วยพี่น้อง ไม่มีลมนะครับก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ทุกคนด้วยครับผม ขอโทษมากๆเลยครับ ก็ เริ่มดีขึ้นนะครับพี่น้องวันที่ 20หมอนัดตัดไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวก็วันที่23ไปดูผลว่า มันเชื่อมติดกระดูกยางเนื้อมันเชื่อมติดกระดูกยางอะไรยางก็ นะครับ รอไปตัดไหมวันที่20เดี๋ยวอาจารย์เพชรจะเปิดเพลงให้พี่น้อง FC ได้ดูได้ชมกันนะครับไอ้ลังไปก่อนลูกไป ออกไปก่อนไปเดี๋ยวค่อยกินลูกเดี๋ยวพ่อกินก่อน ลูกชายมันรู้ครับมาเรา นี่หลังจากเรากินเสร็จก็เอาข้าวให้ลูกชายกินด้วยพี่น้องนี่ นะครับ นี่เริ่มจะไม่ค่อยมีโรงนะครับได้กินข้าวนะครับ พอเรากินข้าวเสร็จก็เอาให้ลูกชายกินด้วยพี่น้อง นะ เอาให้ลูกชายกินด้วย นะครับ เรากินเสร็จก็ต้องเอาให้เขากินด้วยพี่น้องนี่มีน้ำมีอะไรพร้อมเลย นะครับ นี่เอาให้เขากินด้วยนะครับผม พอกินเสร็จก็เอาให้น้องกินด้วยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็มารีวิวของที่ว่า FC ส่งมาให้พี่วันก็เอามาให้ผม ด้วยครับนะก็รีวิวให้พี่น้อง FC ได้ชมได้เห็นนะครับว่าพี่น้อง FC ส่งมาได้กินทุกคนไหมก็ได้กินนะครับ สำหรับของพี่วันพี่สิงห์ก็ได้กินนะครับ นะก็ได้กินทุกคนนะครับ ไม่เคยขาดเลยแล้วนะครับ ก็กินข้าวไปด้วยครับผมก็ขอบคุณพี่น้อง FC มากๆนะครับที่ติดตามคลิปอาจารย์เพชรจนจบ นะครับก็ตอนนี้ผู้ติดตามก็ 4,000 คนแล้วนะครับพี่น้องก็ขอขอบคุณมากๆครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ